คุณเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตมันเหมือนติดอยู่ในลูปเดิมๆ ซ้ำซากจำเจ ทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักอย่าง มันเหมือนขาดอะไรบางอย่าง เหมือนมีพลังงานบางอย่างที่ยังปลดล็อกไม่ได้ นั่นเป็นเพราะว่าคุณยังไม่ได้ค้นพบพลังที่แท้จริงในตัวเอง พลังที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเรา รอคอยให้ถูกปลุกขึ้นมา พลังที่จะช่วยให้คุณก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง การเอาชนะความกลัว การสร้างแรงบันดาลใจ และเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดีขึ้น วันนี้เราจะพามาเรียนรู้วิธีการปลุกพลังภายในนั้นไปด้วยกันนะครับ ข้อที่1นะครับ รู้จักพลังภายใน พลังภายในนะครับ คือศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคน เป็นพลังที่เกิดจากการผสมผสานกันอย่างลงตัวของความคิด จิตใจและร่างกาย ความสำคัญของพลังภายในนะครับ จะช่วยให้เราเอาชนะอุปสรรค เมื่อเราเผชิญกับความยากลำบาก พลังภายในจะเป็นแรงผลักดันให้เราก้าวผ่านไปได้ ช่วยให้เราสร้างความมั่นใจ เมื่อเรารู้สึกเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง ก็จะกล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจ ช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน พลังภายในช่วยให้เรามีสมาธิจดจ่อ และทุ่มเทกับงานที่เราทำ ช่วยสร้างความสุขและความสำเร็จ เมื่อเราใช้พลังภายในอย่างถูกวิธี จะนำไปสู่ความสุข ความสมดุลในชีวิต และความสำเร็จในที่สุด ความเชื่อมโยงระหว่างพลังภายใน ความคิด จิตใจ และร่างกาย ความคิดเชิงบวก ความเชื่อมั่นในตัวเอง เป้าหมายในชีวิต ล้วนเป็นตัวจุดประกายพลังภายใน ในด้านของจิตใจ จิตใจที่เข้มแข็ง อารมณ์ที่มั่นคง ความสงบสุขภายใน ช่วยหล่อเลี้ยงพลังภายในให้เข้มแข็ง ในส่วนของร่างกาย ร่างกายที่แข็งแรง ได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอ เป็นพื้นฐานสำคัญของพลังภายใน พลังภายในเปรียบเสมือนต้นไม้ใหญ่ที่มีรากแก้ว คือร่างกายที่แข็งแรง ในส่วนของลำต้น คือจิตใจที่เข้มแข็ง ในส่วนของกิ่งก้านสาขา ก็คือความคิดที่สร้างสรรค์ ในส่วนของผลคือความสำเร็จและความสุขในชีวิต ให้คุณทุกคนนะครับ หมั่นดูแลรากแก้ว ลำต้นและกิ่งก้านให้แข็งแรง ต้นไม้แห่งพลังภายในก็จะเติบโต ผลิตดอกออกผล นำพาชีวิตเราไปสู่ความสำเร็จและความสุขอย่างยั่งยืน 2 วิธีปลุกพลังภายใน 1. ฝึกสติอยู่กับปัจจุบัน รู้เท่าทันความคิดและอารมณ์ 2. กำหนดเป้าหมาย มีเป้าหมายที่ชัดเจน สร้างแรงขับเคลื่อน 3. คิดบวก มองโลกในแง่ดี สร้างพลังบวก 4. ดูแลสุขภาพ ร่างกายแข็งแรง จิตใจก็จะแข็งแรง 5. เรียนรู้สิ่งใหม่ พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เปิดรับความรู้ ข้อที่ 3 นะครับนำพลังภายในไปใช้ 1. เอาชนะความกลัว กล้าที่จะก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซน 2. สร้างแรงบันดาลใจ สร้างพลังบวกให้กับตัวเองและคนรอบข้าง 3. เปลี่ยนแปลงชีวิต ใช้พลังสร้างชีวิตที่ต้องการ อย่าปล่อยให้พลังภายในของคุณหลับไหลนะครับ แล้วเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ให้กับชีวิต